เป็นสิ่งที่ดีที่ทางองค์กรของเราจัดกิจกรรมต่างๆ เพราะแต่ว่ามองว่าเราทำงานกันมาทั้งปีนะ ทำงานกันมาทั้งปีเรียกว่าถูกซ้อมมาทั้งปีแล้วนะ ปีนี้หรือช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่ที่เป็นวันชื่นคืนสุข แต่ บางทีถ้าไม่มีธรรมะในวันชื่นคืนสุขนี่ก็แย่ได้เหมือนกัน เพราะบางทีเราก็อาจจะมีอบายมุขมีอะไรเข้ามาปนนะแต่วันนี้แต่ว่าไม่ไม่พูดถึงอบายมุขวันนี้พูดแต่เรื่องดีๆนะ มีสี่ประเด็นด้วยกันที่อยากจะพูดวันนี้ ประเด็นที่หนึ่งก็ เป็นหลักในการดำเนินชีวิตแล้วก็จะอยู่ในเรื่องของการทำงานก็ผสมกันอยู่ในนี้ให้ให้ไว้สี่ข้อ หนึ่งเรื่องตระหนักรู้ถึงคุณค่าของชีวิต สองมีวิธีคิดที่เป็นสัมมา สามใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดและสี่เป็นมนุษย์ที่รู้จักพอ ช่วงนี้ถ้าไม่พูดเรื่องพอนะถือว่าไม่อินเทรนด์นะ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นพูดเอาไว้ ประเด็นที่หนึ่งก็คือตระหนักรู้ถึงคุณค่าของชีวิต ทำไมต้องตระหนักรู้ด้วย อาตมาคิดว่าสิ่งนี้สำคัญที่สุดนะ เพราะตอนนี้สังคมไทยของเราทั้งสังคมเนี่ยตระหนักรู้ถึงคุณค่าของเงิน มากๆเลย เงินเนี่ยเป็นสิ่งสมมุติ เมื่อวานอาตมาภาพไปพูดที่บริษัทแห่งหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่เลยพูดเรื่องเงินเป็นสิ่งสมมุติท่านประธานทำหน้าไม่ดีเลย เงินเป็นสิ่งสมมุติ แต่ว่ามันจำเป็นไหม จำเป็นนะ อาตมาภาพเนี่ยก็จำเป็นนะเงินนะ ใช่ไหม แต่ว่าเงินเนี่ยมันจำเป็นกับเรา สำคัญก็คือเราใช้มันหรือมันใช้เราเท่านั้นเอง ถ้าเราใช้มันมันก็ปลอดภัยแต่ถ้ามันใช้เราเนี่ย เงินเนี่ยเป็นนายที่ใจดำที่สุดในโลก พร้อมๆกันนั้นก็เป็นทาสที่พร้อมจะเนรคุณ ใช่ไหม เป็นทาสที่พร้อมจะเนรคุณนะ บางทีจ้างคนอื่นให้ไปฆ่าคู่อริ พอมือปืนไปถึงคู่อริจ้างมากกว่าสองเท่า ย้อนกลับมายิงตัวเองเฉยเลย ดูเงินมันทำงานสิเห็นไหมเงินทำงานมันเป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นสังคมไทยเนี่ยถูกกระตุ้น ให้วิ่งไปหาเงินมาก ก็วิ่งไปหาสิ่งสมมติมาก แต่เราลืมหลักอยู่อย่างหนึ่งว่าเงินจำเป็นก็จริงแต่เงินมันไม่ใช่จุดหมาย เงินเป็นแค่มรรควิธี แต่ตลอด สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเราถูกกระตุ้นให้มองว่าเงินคือจุดหมายของชีวิตเพราะฉะนั้นปรัชญาของประเทศปรัชญาของชีวิตมันเปลี่ยนจากร่มเย็นเป็นสุขกลายเป็นมั่งมีสีสุข หมายความว่าคนที่จะเข้าใกล้ความสุขคือต้องมั่งมีซะก่อน อันนี้ก็ผิดเป็นนิดหนึ่งว่าแท้ที่จริงกันอยู่เย็นเป็นสุขหรือร่มเย็นเป็นสุขคือสิ่งที่เราควรจะคาดหวังทำไมต้องตระหนักรู้ถึงคุณค่าของชีวิตเพราะถ้าเรากำหนดเป้าหมายของชีวิตไม่ถูก ชีวิตที่เหลือเราจะยุ่งทั้งหมดเลย นั่นคือเราเชื่อยังไงเราก็จะใช้ชีวิตอย่างนั้นแหละ เหตุที่เราต้องตระหนักรู้ถึงคุณค่าของชีวิตก็เพราะชีวิตเนี่ยมันได้มาแสนยาก สิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตมีอยู่สี่ประการนะ หนึ่งกว่าจะเกิดเป็นมนุษย์แสนยาก สองกว่าจะดำรงชีวิตรอด ก็แสนยาก สามกว่าจะพบพระพุทธเจ้าก็แสนยาก สี่กว่าจะได้ฟังสัจธรรมก็แสนยาก สี่อย่างนี้ของยากหมดเลย อาตมาคิดว่าเราโชคดีที่สุดนะเพราะเราได้มันมาหมดแล้ว หนึ่งกว่าจะเกิดเป็นมนุษย์แสนยาก มันยากตรงไหน กว่าพ่อแม่จะจีบกันติดเนี่ย ใช่ไหม ทุ่มเทไปเท่าไหร่ สารพัดจะเสแสร้งแสดงใช่ไหม ไม่มีก็ทำว่ามีไม่หล่อก็ทำว่าหล่อ สิวขึ้นหน้าเม็ดหนึ่งสั่นสะเทือนไปทั้งวัน เนี่ยกว่าจะจีบกันติดใช่ไหม ก่อนโปรโมชั่นทำทุกอย่างให้เขาเห็นว่าเราดี หลังโปรโมชั่นค่อยลด option ลงมา เห็นไหม เนี่ยกว่าพ่อแม่จะจีบกันติดแต่งงาน กว่าจะคลอดเป็นเรานี่มันยากเหลือแสนนะ บางทีมาปฏิสนธิแล้วเอ้า กินยาคุมอีก เห็นไหมเกิดไม่ได้อีกนะ เพราะฉะนั้น ปัจจัยที่จะทำให้เรามาเกิดเป็นมนุษย์ณเวลานี้ยากมากๆหลายปีก่อนนะครับไปที่เมืองจีนมาจีนนี่ก็มีประชากรประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนนะ ผู้หญิงหนึ่งคนท้องได้ครั้งเดียวนะ ใครเคยแต่งงานแล้วถ้ามีลูกแล้วนะ มาแต่งใหม่อยากมีลูกยังไงก็ไม่ให้ไม่ให้ท้องอีกนะ ถ้าท้องอีกผิดกฎหมายเลยนะเพราะฉะนั้นบนถนนในปักกิ่งเนี่ยหนึ่งจะไม่มีสุนัข สอง ไม่มีผู้หญิงท้อง ทำไมไม่มีสุนัขเนี่ยไม่ควรจะมีอย่างยิ่งนะเพราะเขากำลังเตรียมงานเตรียมจัดโอลิมปิกระดับโลกใช่ไหม ไม่มีสุนัขจรจัด สองผู้หญิงท้องไม่มีเลยเพราะว่าท้องในครั้งเดียวในชีวิตอย่ามาทะเลอะทะล่าเดินแถวนั้นนะ เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เฉี่ยว เห็นไหม เพราะฉะนั้นปัจจัยของการที่เราจะเกิดเป็นคนมันแสนยากเหลือเกิน แต่โชคดีที่ทุกท่านนะบัดนี้เราเป็นคนนั่งอยู่ที่นี่แล้ว มีใครสงสัยในความเป็นคนของตัวเองไหม เอาเป็นแล้วนะตอนนี้แสนยากเราก็ได้มาแล้ว พระพุทธองค์ท่านเปรียบเทียบเห็นว่าการเกิดเป็นคนนี่มันยากยังไงรู้ไหม พระองค์บอกว่า มีมหาสมุทรแห่งหนึ่งกว้างใหญ่ไพศาลเหมือนมหาสมุทรแปซิฟิกบนพื้นผิวมหาสมุทรมีห่วงยางห่วงหนึ่งลอยฟ่องอยู่ ถูกลมพัด กระจายไปในทิศทั้งสี่วันนี้ไหลไปทางโน้นวันโน้นไหลไปทางนี้ คิดดูมหาสมุทรมันกว้างขนาดไหนไม่ห่วงยางอันเดียวมันก็ไหลฟ่องไปเรื่อย ทีนี้ใต้พื้นผิวมหาสมุทรอันแสนลึกนั้นมีเต่าอยู่ตัวหนึ่งเป็นเต่าก็ว่าอาภัพแล้วนะ มันยังตาบอดอีกนะ เป็นเต่าตาบอดร้อยปีเต่าตัวนี้โผล่ขึ้นมาครั้งหนึ่ง ร้อยปีขึ้นมาเหนือพื้นผิวครั้งหนึ่ง แล้วโผล่ขึ้นมาแล้วทำยังไงต่อ โผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ย โอกาสที่จะเอาหัวมาสวมกับห่วงยางนั้น เป็นไปได้ยากหรือง่าย ยากมากๆแต่พ่อคิดว่าตอนนี้เต่าตัวนั้นเจอห่วงยางหรือยัง เห็นไหมไม่รู้มันจะเจอหรือยังใช่ไหม พุทธเจ้าบอกว่าเนี่ยโอกาสที่เต่าตาบอดโผล่ขึ้นมาร้อยปีครั้งเอาหัวมันสวมกับห่วงยางพอดียากแสนยากเพียงไร แต่การเกิดเป็นมนุษย์ยากกว่านั้นนับร้อยเท่านับพันเท่า เพราะฉะนั้นใครได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์นั่งอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย ใช้ให้คุ้มนะ ใช้ให้คุ้มและใช้ให้เป็นด้วย แม้กว่าจะเกิดเป็นมนุษย์แสนยาก พอได้เป็นมนุษย์แล้ว เดี๋ยวไปตายเพราะมีดไปตายเพราะปืนไปตายเพราะรถชนรถเฉียว เกิดมาแสนยากไปตายง่ายๆอย่างนั้น ไม่ได้ เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยเราจะต้องตระหนักรู้ถึงคุณค่าของมัน ทำยังไงจะตระหนักรู้ถึงคุณค่าของมัน ก็ต้องรู้จักเปรียบเทียบชีวิต ในอดีตมีกษัตริย์อยู่เมืองหนึ่ง มีราชโอรสสองพระองค์ องค์พี่องค์น้องไม่รู้จะให้ใครขึ้นเสวยราชย์ ถ้าตัดสินง่ายเหมือนภูฏานก็ดีสิให้เจ้าชายจิกมี่ขึ้นเลย คนไทยดีใจจังเลย รู้สึกเหมือนเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยใช่ไหม ที่นั่นเขาตัดสินง่ายมีหลายพระองค์ก็จริงนะแต่เสด็จพ่อชัดเจน ทีนี้ที่เมืองนี้เสด็จพ่อไม่ชัดเจน ก็เลยเรียกราชโอรสมา มอบหม้อดินให้องค์ละใบ ดูซิว่าลูกจะทำยังไงเป็นปริศนาธรรม ลูกชายคนโตได้หม้อดินไปแล้ว โกรธเสด็จพ่อมาก เราเป็นรัชทายาทโดยตำแหน่งอยู่แล้ว แต่งตั้งก็แต่งตั้งเลยสิทำไมต้องมาให้หม้อดินเรา ได้หม้อดินกลับไป อืมโกรธเสด็จพ่อ ฉี่รดหม้อดินเลย สามวันหม้อดินกลายเป็นกระโถน เต็มไปด้วยของบูดของเน่า มีแมลงวันเป็นของแถมด้วย ส่วนองค์น้องได้หม้อดินไป ก็มานั่งนึกดูเอ๊ะหม้อดินเปล่าๆจะทำยังไง อย่างนั้นเลยหาดอกไม้มาปลูกดีกว่าก็ไปได้ต้นกุหลาบมาต้นเอาลง ในหม้อดินของพ่อ สักหนึ่งเดือนต่อมาเนี่ยเสด็จพ่อมีรับสั่งเรียกโอรสทั้งสองเข้าเฝ้าด่วนจีเลย และในคำสั่งนั้นก็มีบทเฉพาะกาลด้วยว่าเอาหม้อดินของพ่อมาด้วยในสภาพเดิมทุกอย่างห้ามเปลี่ยนแปลง องค์พี่เลยต้องอุ้มกระโถนฉี่ของตัวเอง แมลงวันตอมหึงหึงเดินเข้าท้องพระโรงไป ทุกคนเห็นก็ตกใจทำไมมันเป็นอย่างนั้น องค์น้องอุ้มกระถางหม้อดินเข้าไปตอนนั้นกุหลาบเริ่มผลิบานละ พอไปถึงเสด็จพ่อฟันธงเลย ให้องค์น้องเป็นรัชทายาท ส่วนองค์พี่เนี่ยให้ดูแลหม้อดินใบนั้น ซึ่งบัดนี้เป็นกระโถนไปแล้ว เหมือนเดิม ปริศนาธรรมอยู่ตรงไหน ปริศนาธรรมอยู่ตรงที่เราทุกคน มีต้นทุนคือเรามีหม้อดินกันคนละใบ หม้อดินคือร่างกายเราเนี่ยได้มาเท่าๆกันหมดธาตุสี่กันห้าเนี่ยรวมกันเป็นหม้อดินหนึ่งใบ ทีนี้เราก็ต้องมาถามตัวเองว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาจนถึงบัดนี้ เราได้ทำหม้อดินคือชีวิตใบนี้ให้เป็นกระโถนหรือกระถาง มันเป็นกระโถนหรือกระถางทุกท่านลองถามตัวเองดูนะ กระโถนก็คือมันเต็มไปด้วยของที่สกปรกอะไรที่ไม่ควรใส่เข้าไปในชีวิตพี่แกก็ใส่เข้าไป อัดแน่นไปหมดเลยมองหาสาระแทบไม่เจอเลย อาตมามีลูกศิษย์คนหนึ่งอยู่สำนักพิมพ์ ไปทำงานใหม่ๆเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบพอไปนั่งปุ๊บ บรรณาธิการมีชมรมวันศุกร์ ชมรมวันศุกร์มันต้องมานั่งกินเหล้ากันปรึกษาหารือเรื่องข่าวสารเหตุการณ์บ้านเมือง พอไปอยู่เดือนเดียวเท่านั้นเองแกไปทุกศุกร์เลยนะ เขาไม่เรียกประชุมแกก็ไป เจ้านายไม่อยู่แกก็ไปไปไปมามาจากเป็นน้องใหม่กลายเป็นตัวหลัก ทุกวันนี้เจ็ดเหล้างอมแงมเลย เห็นไหมเนี่ยหม้อดินของเราเนี่ยบางทีมันดีอยู่แล้วนะเราก็เริ่มเอาตรงนั้นมาใส่เอาตรงนี้มาใส่สุดท้ายมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งตายละ หม้อดินของฉันกลายเป็นกระโถนไปละ มีกี่คน ที่ใช้ชีวิตมาจนถึงตอนนี้แล้วมองดูตัวเองเออ หม้อดินของฉันตอนนี้มันเป็นกระถางนะนี่เข้าท่าเหมือนกันนะนี่ดูที่มีแต่ของสวยของงามอยู่ในชีวิตของเรา ของสวยของงามในที่นี้หมายถึง ข้างในชีวิตนี่มันมีธรรมะ มันมีคุณธรรมความดีที่เมื่อหันกลับมามองตัวเองแล้ว สามารถหลับตาลงแล้วก็ยิ้มทั้งน้ำตา มีไหมยิ้มทั้งน้ำตาตอนกลางคืนก่อนนอน ส่วนมากมันจะเป็นยังไง ร้องไปน้ำตาไหลไปหลับตาลงเมื่อไหร่ก็ไม่น่าเลย ใช่ไหมมีน้อยคนที่จะยิ้มทั้งน้ำตาและปรีเปรมเอมใจกับการใช้ชีวิตในรอบปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยอาตมาภาพจึงคิดว่าเราทุกคนณวันนี้ก่อน